เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวหน้ากากหวาน UR บวกนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ test นะฮะโดยหน้ากากหวานที่เรารีวิวเนี่ยอัพตันนะครับผมอาวุธเฉพาะสามดาวแล้วก็ passive พิเศษขั้นสองนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการที่หน้ากากหวานเข้ามาในทีมเนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการต่อสู้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม แล้วเราก็มาอยู่ในการต่อสู้นะครับผมโดยหน้ากากหวานของทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเอาโซนิกมา buff ความเร็วให้เลยเปิดก่อนตัวแรกนะครับส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยจะไม่ได้ buff speed นะใน meta นี้ครับ meta ของคอเกียโรเกียโรนะผมแล้วโซนิกทางฝั่งขวามือได้เปิดก่อนครับตรงนี้ที่แถวกลางแล้วก็ส่งเกียโรกิโลครับบึ้มมาตรงนี้ครับฮิวให้กับเพื่อนแล้วก็ทำ damage ด้วยครับอาวุธเฉพาะสามดาวเจนอสปาดมาตรงนี้ครับโอ้โหสองร้อยแปดสิบแปดล้าน damage ครับ แล้วถึง turn โบลอสครับผม UR บวกตรงนี้ครับฟาดเข้ามาที่เจนอสงัดมาหนึ่งทีห้าสิบสี่ล้าน damage โอ้โห ถึง turn โซนิกทางฝั่งซ้ายมือได้ skill บ้างครับตรงนี้ buff speed ให้กับหน้ากากหวานแล้วก็เจนอส UR บวกนะครับ มาครับหน้ากากหวานต่อยที่เกียโรกิโลครับ damage ไม่หนักเท่าไหร่นะแต่ว่าฮิวเลือดโคตรแรงครับแล้วเจนอสปาดมาตรงนี้โอ้โหแปดร้อยสิบแปดล้าน damage หล่นไปสองตัวเลยครับ กิโลกิโลกับกระบองเหล็ก UR แตกไปเรียบร้อยแล้วงัดงัดงัดตรงนี้ครับโอ้โหจากโบลอส UR บวกโอ้โหหล่นไปอีกตัวครับ แล้วไอ้งูเข้ามา skill หนึ่งทีครับผมลด damage ทางฝั่งฮีโร่ครับเจนอสจะปาดเบาลง สนามแรงบิดมาครับตรงนี้บึ้มมา โดนสามตัวครับแล้วกิโลกิโล skill หนึ่งทีบึ้มมาอีกรอบนึงแล้วก็ฮิวเลือด buff มาอีกโอ้โห double heal ครับแล้วฮิวอีกรอบจากหน้ากากหวานครับผม skill หน้ากากหวานครับเมื่อกี้ กระบาดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเจนอสปาดตรงนี้บึ้มมาโอ้โห สี่พันหกร้อยล้าน damage นะผม damage โคตรอภิมหาพ่อทุกสถาบันครับแล้วโบลอสงัดงัดงัดตรงนี้ครับโอ้โห ใครบอกโบลอสแบกไม่ได้ครับเจนอสแบกกว่าครับตรงนี้ damage เป็นพันล้านเลยครับใน meta ของกิโลกิโลครับ หน้ากากหวานเข้ามาต่อยอีกทีนึงครับโอ้โหแต่ว่าฮิวเลือดแรงมากเลยนะแต่ว่าต่อยเนี่ย damage ไม่หนักเท่าไหร่ครับแล้วเจนอสปาดมาอีกทีครับสองร้อยเจ็ดสิบหกล้าน damage หน้ากากหวานทางฝั่งขวามือแตกไปที่เรียบร้อยครับเราถึง turn โบลอสเข้ามางัดงัดงัดตรงนี้สองพันสิบสี่ล้าน damage ครับผมโอ้โห damage โบลอสก็แรงเหมือนกันครับพันล้านครับผมสำหรับตัว UR บวกที่เป็นตัว damage นะแล้วเข้าสู่ phase ที่สามเจนอสปาดมาอีกทีนึงตรงนี้ครับห้าร้อยแปดสิบแปดล้าน damage โซนิกทางฝั่งซ้ายมือแตกไปที่เรียบร้อยแล้วถึง turn โบลอสครับผมโบลอส UR บวกงัดหนึ่งทีพันสี่ร้อยห้าพันล้านครับตรงนี้โอ้ย damage เอาเรื่องจัดครับผมแล้วงัดอีกทีห้าพันล้านห้าพันล้านโอ้โห ใครบอกโบลอสแบกไม่ได้ตอนนี้แม่งแบกจัดเลยครับตอนนี้หน้ากากหวาน UR บวกเข้ามาต่อยอีกหนึ่งที damage ไม่มีแต่ว่าฮิวเลือดให้กับทีม เจนอสเข้ามาปาดหนึ่งทีพันสี่ร้อยล้าน damage เจนอสฝั่งขวามือแตกเป็นที่เรียบร้อยครับถึง turn โบลอสทางฝั่งซ้ายมืองัดตรงนี้ครับสองพันห้าร้อยล้าน damage นะครับผม แล้วกระบองเหล็ก UR เกิดขึ้นมาใหม่ครับแล้วปาดมาที่โบลอสตรงนี้ครับพี่ชายใหญ่โอ้โห damage เหมือนจะแรงแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ครับแล้วปาดแถวหน้ามาอีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน damage โอ้หล่นคู่เลยครับตอนนี้เหลือแค่โบลอสสองตัวแล้วก็กระบองเหล็กหนึ่งตัวครับโบลอสเข้าไป ulti งัดงัดงัดอีกที เจ็ดสิบสี่ล้าน damage ครับผม ติดโล่ไม่ย่อท้อครับแล้วโบลอสทางฝั่งซ้ายได้ยัดงัดงัดตรงนี้โอ้โห สี่พันสามร้อย ล้าน damage นะครับกระบองเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่ครับด้วยเลือดสองหลอดแล้วปาดขึ้นมาที่โบลอสตรงนี้สาม damage เท่านั้นแล้วก็ปาดอีกทีนึงครับอีกหก damage ครับผมสนามแรงบิดมาอีกหนึ่งทีครับแล้วปาดเพิ่มอีกหนึ่งรอบแต่ว่าติดโล่ไม่ย่อท้อสีแดงรัวๆครับตรงนี้โบลอส UR บวกเข้ามา skill ตรงนี้ครับใส่กระบองเหล็กงัดงัดงัดโอ้โห damage หนักจัดกระบองเหล็ก UR หล่นไปที่เรียบร้อยครับเหลือโบลอสหนึ่งหนึ่งกันแล้วครับสองตัวตรงนี้ครับใน phase ที่ห้าโบลอสเข้ามาครับ skill ใส่โบลอสงัดงัดงัดอีก สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน damage นะโอ้โห damage หนักจัด damage สะเดาเล้าใจเล้าหรืองัดอีกสามทีโอ้โหอีก สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน damage โอ้โห damage พี่จะหนักเกินไปหรือเปล่าตรงนี้ครับใครบอกโบลอสแบกไม่ได้แม่งแบกจัดเลยครับตรงนี้งัดอีกที สี่พันหนึ่งร้อย ล้าน damage นะโอ้โหใน phase ที่ห้าตรงนี้ครับกระบองเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่ครับ จัดมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้าน damage แล้วฟาดอีกหนึ่งทีครับอีกสามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน damage แล้วฟาดอีกหนึ่งทีครับจัดมาห้าร้อยแปดสิบแปดล้าน damage ครับแล้วฟาดอีกหนึ่งทีตรงนี้ครับอีกหนึ่งทีตรงนี้แปดสิบเอ็ดล้าน damage แต่ว่าก็ยังเอาโบลอสไม่ลงครับเข้าสู่ phase ที่หกตรงนี้ครับโบลอสทางฝั่งขวามือได้งัดตรงนี้ครับงัดงัดงัดอีก สามพันเก้าร้อย ล้าน damage ครับโอ้โห แล้วงัดอีกหนึ่งทีครับโบลอสงัดงัดงัดโอ้ยอีก สามพันเก้าร้อย ล้าน damage ครับ damage UR บวกเนี่ยมันเวอร์จริงๆครับเวอร์วังอลังการงานสร้างครับกระบองเหล็กปาดเข้ามาไม่เข้าเลยครับแล้วถึง turn โบลอสทางฝั่งซ้ายมือได้ skill ตรงนี้งัดงัดงัดโอ้โห สี่พันสองร้อย ล้าน damage ครับกระบองเหล็กหล่นไปอีกรอบนึงครับแล้วโบลอสเข้ามา skill อีกหนึ่งทีงัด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 โอ้ยงัดสี่ทีครับ สี่พันสองร้อย ล้าน damage นะครับเข้าสู่ phase ที่เจ็ดแล้วครับตรงนี้โบลอสเข้ามา skill อีกรอบครับงัดงัดอีก ห้าพันสองร้อย ล้าน damage นะครับโอ้ damage แม่งดุเดือดเล้าใจเล้าหรือมากครับตรงนี้งัดอีกสามที ห้าพันสองร้อย ล้าน damage นะครับ โอ้ใน phase ที่เจ็ดครับตรงนี้ แล้วโบลอสเข้ามางัดรัวๆอย่างนี้งัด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 อีก สองพันเจ็ดสิบสาม ล้าน damage ครับโบลอสทางฝั่งขวามือติดโล่สีแดงไปที่เรียบร้อยแล้วงัดต่ออีกหนึ่งครั้งสำหรับฝั่งซ้ายครับงัดสี่ทีครับ สองพัน ล้าน damage นะครับ โอ้ damage หนักจัดแล้วเข้าสู่ phase ที่แปดครับทางฝั่งขวามือได้งัดต่อครับงัดงัดงัดอีก ห้าพันสองร้อย ล้านนะครับโอ้โหไหวหรือเปล่าครับทางฝั่งซ้ายครับแล้วงัดอีกหนึ่งทีสองทีสามทีครับโอ้ห้าพันสองร้อย ล้านขึ้นมารัวๆครับตรงนี้จะเข้าสู่ phase ที่เก้าแล้วแต่ว่าของงัดก่อนตรงนี้หนึ่งทีครับก่อนจบ phase ที่แปดครับแล้วชนะเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวหน้ากากหวาน UR บวกนะครับผมส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะยังสร้างความเปลี่ยนแปลงในการต่อสู้ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ก็ยังมีประโยชน์กว่ากาโร่ UR นะครับผมเดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟจริงนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง skill มากน้อยแค่ไหนผมเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในเซิร์ฟ test นะก็ก่อนจะปิดคลิปผมฝากเพื่อนๆกดไลค์คนละหนึ่งแจ๊แล้วก็กดติดตามกันได้ถึงห้าพาวกันด้วยนะครับผม